ผมเป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน
นับเวลาต่อจากนี้ไป ล้อยกเลยอ่ะ ลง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  เออ ลง เจ็บไหม เจ็บเปล่า จานไหวไหมน่ะจานล้มเหรอ จอดอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นก่อนนะ ทางวะทางดีๆไม่ไปกันวะ ล้อยก ไปนี่เดียว
โดนแก้ พักยก
เติมเราใช้เติมนะเราไม่ได้ นี่นะไม่ได้ถ่ายนะ ทางดี อันนี้มีเซเว่นครับ มืดตึ๊บเลยทีนี้ อยู่คนเดียวโดดโดด กอเซโล กอเซโลมาทำไมเนี่ยกอเซโล ทางดีมีเซเว่น นี่ไฟเดิมไหวเหรอ นี่ เอาไฟหายอะไรตอนนี้ วันนะ ฮัลโหลจาน
สวัสดีครับพี่ได้ข่าวว่าปีใหม่พี่จะขึ้นเหนือไม่ใช่เหรอพี่
ครับ อ๋อครับว่าจะไปแม่ฮ่องสอนนะครับ สนใจไหมครับไปด้วยเหรอ
โอ๊ย ผมไปสนใจพี่ไปด้วยผมไม่รอใครไปได้ไปอย่างเดียวครับพี่มุ่งหน้าไปอย่างเดียว
เอาเหรอ อาจารย์รู้อะไรไปอ่ะ
ก็คงต้องเป็นสองล้อครับพี่
200 ใช่ไหม
ฟอร์ซ่าเอาฟอร์ซ่าไปฟอร์ซ่า300พี่
โอซ่า300ใช่ไหมครับ ไปกอเซโลนะอาจารย์
ใช่
ไปนะวันที่30นะ
ไปพี่ถึงไหนถึงกันพี่พังก็พัง ไหวก็ไหวเต็มที่ครับพี่
เหรอ ก็31เดินทางนะช่วงสายนะครับออกจากลำพูนนะอาจารย์
ได้ครับแต่ผมคงตามหลังไปนะพี่
ได้ครับ
ตามหลังไปนะ
ออกมากี่โมงอาจารย์
น่าจะ6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ทำงานเสร็จแล้วก็ไปเลยอะพี่
เอายันหว่างนะยันหว่างเลยดิ
ยันหว่างพี่
ครับก็
ถึงสว่างก็สว่างครับพี่แล้วเราก็สตาร์ทต่อไปต่อเที่ยวต่อเลยอะไปได้ต่ออะพี่
อ๋อเอางั้นเลยใช่ไหมครับ
ต้องอย่างนั้นนะพี่เพราะว่าเราอยากเที่ยวเนี่ย
ได้ได้ ครับจะเอาเต็นท์ไปด้วยนะเตรียมรถให้พร้อมนะครับ
ก็เดี๋ยวน่าจะเอาอุปกรณ์ไปเตรียมพร้อมนะครับไปไล่เตรียมพร้อมไปเรื่อยๆเตรียมของเตรียมอะไรไปอะครับพี่
ครับ
ถ้าเกิด ที่นี่นะ
อ่าฮะ
เจอกันที่นู่นนะพี่
ครับ
เตรียมของเตรียมของไปอะครับ
หนาวหนาวเนาะ ครับ โอเคอาจารย์ครับขอบคุณมากครับจะไปด้วยโอเคเดี๋ยวงั้นเจอกันครับ
ได้นะผมตามหลังไปพี่แล้วยังไงเดี๋ยวเราไลน์คุยกันพี่
ครับครับโอเคครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับพี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยันบ่ สวัสดีครับ ผู้รับชมนะครับสวัสดีผู้รับชมทุกท่านไม่รู้ชมหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่ที่ลำพูนตอนนี้ครับกำลังจะแพ็คของเนาะ อันนี้สองลำเดี๋ยวมาอีกคันหนึ่งครับน้องอีกคันหนึ่ง นี่อันนี้ก็ฟอร์ซ่า300โก้ครับโก้ล่อยันหว่าง เพิ่งมาถึงเมื่อเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่ลำพูนนะครับตอนนี้แพ็คของก่อนเนาะ นี่อันนี้รถผมเอาไปคันนี้คันตอนนี้สองคนนะครับ คันนี้นั่ง3 คนนะฟอร์ซ่านะครับ3 คน ใช่ไหม นั่ง3 คนอันนี้รถพ่อ เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวกันครับ ระหว่างรอน้องอีกคันหนึ่งเนาะ เฮ้ยตั้งกล้องตรงไหนวะ
ไม่แนะนำศาลา
ฮะ
ว่าเราอะไรไปบ้าง
เออ
ตามหลังที่หน้าข้างหน้า
เออใช่
ทริปนี้ได้ชื่อใหม่แล้ว โก้ยันหว่าง
ก็ยังหวัง
พี่ตองวันนี้เรา
ครับ
ไปไหนครับวันนี้เราตั้งเป้าหมายไปไหนครับเนี่ย
ก็ความหมายใช่ไหมวันนี้ก็คือแรกก็ไปกอเซโล
กอเซโลจากบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่
ตอนนี้อยู่อำเภอเมืองลำพูนครับ
อำเภอเมืองลำพูนใช่ไหมพี่ไอ้ตรงที่วัดตรงนั้นที่มีพระองค์ใหญ่เรียกว่าอะไรครับพี่หลวงพ่ออะไร
วัดตรงไหนที่ผ่านมาเมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่
เป็นวัดดอยติครับ
พระติพระอาจารย์อะไรครับ
เป็น ครูบาเจ้าศรีวิชัย
อ๋อ
ครูบาศรีวิชัย
จาก เราสตาร์ทจากที่นี่ก็ประมาณ
200 กิโลได้ไหม ได้
200 200 245ตีไป
ครับ
250ก็ใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงอย่างประมาณรถคลาสสิกนี่ก็น่าจะบวกลบก็อีกประมาณอีกชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงก็ประมาณนั้นเลยนะ
ชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ขับเรื่อยๆเราจะยืนพื้น80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
80 80 90
80ประมาณนี้ครับแล้วแต่จังหวะ
จากลำพูน
แต่ตอนเช้ามาเนี่ยนะฮะ เช้ามาอากาศเย็นมาก
เนาะเป็นไงบ้างการขับรถมาเป็นไงบ้าง
โอ้โห พูดง่ายๆแล้วขานี่ ชาไปหมด
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดไม่ได้แต่ว่าเช้ามีนี่นะกาแฟดริปนะค่อยชั่วหน่อยโอ้โห
ชาอย่างเดียวไม่มีกาแฟ
เออ
อ๋อมีแล้วกาแฟแล้ว
เออ ชา
จานนอนยังนี่กี่มาออกกระทุ่มแบนนะ
ยังไม่ได้นอนเลยครับยังไม่นอนเลยครับโก้ยันหว่างฮะ
โกยันวังใช่โกยันวัง
ได้ทริปนี้ได้นี่ใหม่คอลเลคชันใหม่ครับโก้ยันหว่าง
โกยันวัง เชื่อเลยผมตื่นผมเปิดประตูยังไม่ทำอะไรเลย ยังเสื้อไม่ใส่เลยเอ้าใครวะ เอ้าไปจอดหน้าบ้านเฉยเลยโถยอมเลยวะ ออกตามหลังมาตั้งหลายชั่วโมงโถมาถึงเช้ามากเลยอะ
ผมออกจาก สมุทรสาครมาตีไปทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งนะอ๋อ
ประมาณตีไปทุ่มหนึ่งมา246เส้น246 ลงมา
ครับ
ยิงยาวมาเรื่อยมา
จะเข้าเลี่ยงเมืองวะเลี่ยงเมืองกำแพงเพชรอะ
เลี่ยงเมืองมาหมดเลยครับ
อ่า
<laughs> พี่จีพามา
เลี่ยงเมือง พี่จีนะอ๋อพี่จี
พี่จีพามาเจอเพื่อนร่วมทางชวนมาตลอดเลย
ไม่ได้พาลงคลองใช่ไหมพี่จีอะ
ฮะ
ไม่ได้พาลงคลอง
ไม่พาครับกลัวเหมือนกัน
เพราะคนใช้เยอะไงช่วง
ก็จะเยอะ
เทศกาลเดี๋ยวเขาเบอร์คนใช้เยอะพี่จีอะ
<laughs> แล้ววันที่สองไปไหนต่อครับเนี่ย
ไม่สอง จานคิดว่าลงจากกอสโลปุ๊บเราก็น่าจะขึ้นไปบ้านรักไทยใช่ไหมที่จานบอก
บ้านรักไทยใช่เราไปเช็คอินที่นั่น
ครับแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเยี่ยมเพื่อน
ได้
ที่นู่นด้วยเราจะไปกินจะไปขอกิน
ขอกินใช่ไหม กินขอทาน
ขอกินที่นี่พี่
ขออะไร
ข้าวต้มหม่าล่า
เขาจะมาถามขอเขากินไม่ได้จ่ายตังค์เหรอ
ใช่ อันเนี้ยเขามาคือเป็นวัฒนธรรมเขาเป็นคนจีน
อ่า
ที่สมัยของช่วงที่ สงครามเขาค้อ
อ๋อ
เขาจะยกทัพมาที่นี่กันมาเลยเขาจะเดินทางเท้ามาที่นี่กัน
อ่าครับ ครับ
เท่าที่เราได้ขอได้ยินมาได้ขอเล่าให้ฟังนะฮะ
อ่า ครับ
พอจะบินจากเขาค้อมาทางด้านนี้มาถึงนี่เลยนะ
อ่า
นะพวกทหารแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านเกาะเล็กๆก็ที่นี่ก็ ก็คือไฮไลท์เขาก็คือชาไร่ชา จะเหมือนประเทศญี่ปุ่นเกาหลีเลยประมาณนี้ครับช่วงเช้าก็หมอกก็จะขึ้นเต็มเลย ถ้าเกิดเราไม่ได้พักที่นั่นนะฮะแต่เราก็น่าจะไปบ้านจ่าโบ้นะ
มันจะบุกได้เลย
ดูสถานที่บ้านจ่าโบ้
ครับ
น่าจะที่ดูจากรีวิวใน YouTube จากเพื่อนๆแล้วเนี่ย เห็นน่าจะมีที่กางเต็นท์
อ่า
ถ้าเกิดไม่มีก็ตรงหน้าห้องน้ำเขาก็แล้วกัน
น่าได้ครับเอาผมข้างหลังแล้วกันนะ ชอบกิน
<laughs> เอาจินเลยก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะบ้านจ่าโบ้เนาะ
ครับ
น่าคนเราจะไปตรงที่คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าช่วงนี้เราสถานการณ์โควิดเราก็ต้อง
สงครามด้วยนะไม่สำเร็จ
ใช่
แต่ไม่รู้โซนไหนไม่รู้แต่ว่าเขาว่าปลอดภัยทางที่เราไปปลอดภัยเพราะเราไม่ได้เข้าทางแม่สอด
ครับ
ไม่ได้เข้าทางแม่สอด
ก็เราน่าจะเจออะไรที่ พูดง่ายๆก็คือตรงไหนสวยเราก็ไป
ครับ
แต่ไปตรงที่แบบว่าคนที่ไม่ เคยค่อยได้ไป เราไปในแนวของเราเนาะ
ครับ
ตรงไหนสวยแต่วันนี้มีไฮไลท์ก็คือเดี๋ยวเรามีบินโดรนนะฮะถ่ายรูปจาก
อ่า
สูงด้วย
โอเค
เดี๋ยวไปกอเซโลเดี๋ยวหาจุดพิกัดสวยๆนะแล้วก็ถ่ายโดรนมาให้ เห็นบรรยากาศเนาะ แดดกำลังดี เมื่อคืนมาก็ไม่เห็นภูเขาฮะภูเขาหายไปไหนก็ไม่รู้พอเช้ามาภูเขามาเฉยเลย
<laughs> มองไม่เห็น
ตอนเล่นตอนแอบฮะแต่เมื่อเช้ายอมรับจริงๆว่า หนาวมากหนาวหนาว ขับมานี่หมอกลงเลยครับ น่าจะ10 องศาได้
ได้ไหมได้อยู่ใช่ไหม
โอ้โหผมมานอนผมอะ เข้าห้องน้ำอะต้องใส่ถุงมือแล้วก็เด็ดออก
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เด็ดผักเด็ดผัก
อ๋อเด็ดผักเฮ้ย ประเทศไทยไม่ใช่รัสเซียอะไรสักขนาดนั้น
โอเคครับเดี๋ยวเราเจอ EP ต่อไป EP ที่2 EP ที่3เนาะเพราะ
ครับ
EP แรกเราเป็น เรื่องเกี่ยวกับวางแผน EP ที่2ก็วันนี้เราจะเดินทาง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้เห็นเบื้องหลังว่าเราขับรถกันวันนี้เราจะมีทั้งหมด3ลำ
อืม
นะครับก็ไป ก็เดี๋ยวจะให้เห็นภาพบรรยากาศทั่วไปด้วย นะครับแล้วก็ EP ที่2ก็น่าจะเป็นบ้านรักไทย
ครับ
กับบ้านจ่าโบนะฮะ วันที่3เรา
คิดว่าอินทนนท์น่าจะได้ไหมทันไหม
ต้องดูระยะทางเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้เช็ค
ครับ
ระยะทาง
ก็ไปเอาดาบหน้าแล้วกันเอาไปปรับแผนเอาข้างหน้า
ดับหน้าก็แล้วกันครับ ทริปปุ๊บปั๊บครับ
ครับปุบปับ
ปุ๊บปั๊บฮะ
ปุบปับทัวร์นะปุบปับทัวร์
โก้ยันหว่างฮะ
โก้ยันหว่างปุบปับทัวร์โก้ยันหว่างครับ
<laughs> โอเคครับบ๊ายบาย
ครับเฮลโลครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมเจอกัน
85588 85588 85588จดเลขไว้ โอ้เขาตัวที่มาเนี่ย ดีมาก โอเคก่อน ปิดบอกดีๆแล้วเขา80นะบอย8จุดนัดหมายของใครหลายคน ตัวตน ก็ให้เป็นทาง ลิตรละ 31.60 โอ้ หนักกันนะ ให้บอยไปไหน บอย บอย เอ้า ไอ้บอยหาย อ๋อเติมน้ำมันอ่ะ แกลลอนเดี๋ยวค่อยเติมนะ แกลลอนนะซื้อใส่แกลลอนเปล่า ใส่ไปเลยไม่ต้องใส่เต็มนะแกลลอนอ่ะ เอาครึ่งนึงพอ พูด
วัด
ครับครับครับ
วัดเอารถไปถอยหลังนี่จอดตรงนี้เรียงๆนี้ แล้วก็ถ่ายรูปตรงป่าตรงนี้บรรยากาศนี่
นั่นน่ะ
อืม ว่าเดินทำ
เป็นไง อันนี้ไม่ได้มาทางหลักนี่มาทางรองนะ
อันนี้โอเคอยู่บรรยากาศดีอยู่
เพราะว่าถ้าเกิดมาทางหลักเนี่ยรถมันเยอะจากที่
ใช่
ก็เลย เปลี่ยน GPS มาทางรอง
แล้วไปทางสะพานอะไรเขาช่องเดี๋ยวเขาให้ไปไม่ให้ไปผ่าน
ฮะ
ไปช่องเขาไม่เสียแล้วพาไปนะ
เอา
แม่โคจอดเยอะ
เห็นไหมล่ะ
ๆนี่เราพักครั้งที่หนึ่งนะครับที่ทางขึ้นดอยอินทนนท์ พักครั้งที่หนึ่งโดยตำบลโก้ยันบาง
<laughs> มาวัดกินโค้ก
นี่กินน้ำมะพร้าวเติมพลังครับ นี่ข้างทาง ไปถามที่ลูกคนไหนขายเออผักอะไรน่ะผัก เขาขายผักอะไร
ผักกาดไง ขายไงคะ
ค่ะ20 บาทค่ะ
ลูกละ20
อันนี้25
อ๋ออันนี้
น้องเขาเอาแล้วน้องเขาเอา5 ลูก 6 คนเลย
อ๋อ 5 ลูก มา4 คนแล้ว5 ลูกคือ
สี่ ห้าลูกก็ได้
ดึงเลย ดึงเลยน่ะ
เห็นไหม เห็นไหมเห็น
โอ้เห็นอย่างนี้แรงเยอะเนี่ย
ไป
มันติดเนิน
อ้าวทั้งแม่มัน
ช่างแม่งช่างแม่งเลย
เอาพอก่อน
เป็นไงบรรยากาศดีมั้งล่ะมาทางเนี้ย
เราต้องไปอีกทีนึง เปิดไปยังหนึ่งสอง
โดนแก้
เย้
พักยก
ยก คนละลูกไม่รู้จะมีแรงหรือว่าหรือจะมอดก็ไม่รู้เราดูกันก่อนเมื่อเช้าเราซัดข้าวเหนียวมาก็เต็มที่เลยครับ ข้าวเหนียวลาบแล้วก็ เส้นหมู วันนี้เรานำทีมนะครับ โก้ยันหว่างนี่เวฟเขาได้เนี่ย เขาบอกเขาจะเวฟมาดูเวฟเขาดิ คันเวฟหาอะไรคันไม่เรื่อยเลย น้องบอยเกาหลี น้องบอยเกาหลีดาราเกาหลีตกงานครับตอนนี้มาทำเฟอร์นิเจอร์อยู่ลำพูน
ตอนลูกครึ่งครับครึ่งผีครึ่งคน
ลูกครึ่งครึ่งผีครึ่งคนครึ่ง อะไรก็ไม่รู้ เอาแค่นั้นก่อน
พี่ไม่ต้อง
ครับ
ที่เราจะไปเนี่ยเราไปถึงประมาณ4
ครับ
โมงเย็น
ได้ก็4 โมงเย็นกันนะ
แต่ทีนี้ เวลามาประชันชิด ผมก็เลยคุยกับป้าว่าป้าแนะนำว่าสวนจากตรงนี้ประมาณ13-14 โลมีอาหารขายไหมป้าตรงนั้น
มันจะมีที่ออบหลวง
ออบหลวง
แล้วก็มีที่
อ่าฮะเราก็ซื้อของไปกินเพราะว่าอยู่ตรงนี้ประมาณ10
สวนสนก็มี
โลเราจะได้มีเวลากางเต็นท์
อืมอืม
แล้วก็ได้มีเวลาทำอื่นแต่ถ้าเกิดเราไปเนี่ยไปกาเซโลเนี่ยปุ๊บอะมันถึงนู่นประมาณ4:30ถึง5 โมง
แล้วไง
แล้วก็เราก็ไม่รู้ก็อาหารมีอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มืดแล้วไง
เราจะซื้อไปกินเลย
ถูกต้องเราจะเปลี่ยนมาสวนสนก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยขึ้นไปกาเซโลแล้วก็ลงมา ออกแม่ฮ่องสอนเพราะว่ามันก็ไม่ได้ย้อนมันทางผ่านมาเลยใช่ไหมคุณป้า
ค่ะแม่ฮ่องสอนไปออกเชียงใหม่นั่นได้
ใช่
ไม่ต้องกลับมาจากนี้ก็
เวลาพอไหมกี่วัน
พอดิ
จานนะพอละ
คืนนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราไปกาเซโลอ่ะเราต้องไปแต่เช้าถูกต้องป่ะ
อืม
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ทางเหมือนกันว่ามันมี ทางที่เละกับ ทางดีหรือไม่ดี มะพร้าวหวานเจี๊ยบครับพี่มะพร้าวหวานเจี๊ยบครับ
หวานมะพร้าวหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับ
เขาเหรอ
เผาครับผมหวานครับนี่ชิมมาแล้วครับเนี่ย
แท้แท้ค่ะ
น่ากินที่เนื้อมันขูดอย่างนี้ออกมาเลย
ผมคนบ้านแพ้วหวาน ชิมมาแล้วหวานครับ
ค่ะ
อย่าไปเชื่ออันนี้ไม่ใช่พ่อค้า
นี่25 ค่ะ
หวานจริงค่ะหวานจริง
อัน 20
หวานเจี๊ยบเลย
ดีกว่าลูกใหญ่
เขาไม่ใช่พ่อค้าเขามาซื้อ
หวานจริงค่ะหวาน
พ่อค้าหวานเหรอ
พ่อค้าหวาน
หวานหมดครับหวานทุกอย่างเลยครับ
หวานจริง
พ่อค้า เอายังไงเราเปลี่ยนแผนเหรอ
สนแล้วก็พรุ่งนี้ไปกาซิโล
สวนสนมันคืออะไรวะ
ส่วนปฏิพัฒน์เหรอ
ประจวบนะ
เดี๋ยวจากนี้ประมาณ10 โล
ใกล้อ่ะ
ฮะ
มันใกล้ไปอ่ะ
ใกล้อ่ะบรรยากาศดีที่
เพิ่งบ่ายโมงนะอาจารย์
10 โลถ้าไปนู่นประกาศซิโลไปอีกประมาณถึงนู่นประมาณ4 โมง ประมาณเดี๋ยวว่าดูนาฬิกาเพราะว่าผมกลัวว่ากังวลว่าหนึ่งเรื่องเต็นท์
มันจะไม่มีอะไรกิน
เราไม่รู้
กดถ้าคุณกดตัวนี้ครั้งเดียว ตัวนี้
4 โมง4 โมงครึ่ง
คือ
เดี๋ยว กดนี้
4 โมงครึ่งพี่
ปิด กดค้าง
ปิด
4 โมงครึ่ง หรือว่าจะไปเสี่ยงดูตรงนั้นได้ไม่เป็นไรนะ
ไปเลย
อากาเซโลว่าแล้วแต่
แล้วแต่
ไปเลยอยากไป4 โมงก็4 โมงนี่บรรยากาศมันดีอาจารย์ไม่ใช่หรอกตื่นเช้ามาจะได้เห็นเลยใจเปล่า
แต่ไม่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องถามคุณป้าว่า ที่กาเซโลมีอาหารมีอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่รู้กันว่ามันอะไรไงไม่งั้นเราก็ต้อง
เติมเราใช้เติมนะเราไม่ได้ อันนี้นะเราไม่ได้ถ่ายนะครับเติมกันแห้งว่า
เว็บเกาหลีเว็บเกาหลี
อันนี้เว็บเกาหลีครับ เว็บเกาหลีครับ เอามึงปิดเองเกาหลี
ของผมอยู่นี่
อ๋อฮะ
พี่มด ของผม
อะไรอ่ะ
เออคนละอัน อันนี้อะไร อันนี้อะไรล่ะ
อะไรอ่ะ
อันนู้นเว็บเกาหลีอันนี้อะไร
เออนะ
เออน่ะ
นี่เจนัน
อ๋อเจนัน
เอาไว้วันนี้ได้ดิเนาะ
เจนันธนาเหรอคุณหมวกจะหล่น
หัวมันกันน้องเกิดมากันน้องก็น้องอยู่แล้วนะ พอแล้วปิดพอแล้วมันก็
อืม
นี่เราจะถึง ก็จะเข้าไปในเมืองแล้วใช่ไหม ใช่ป่ะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่ เขาเห็นภาพเฉยๆใช่ไหม ว่าจะได้มันกันเนาะ ฮะ
ฮะ
มันไหมครับ
ไม่รู้หายสั่งหมดแล้วตอนนี้
หายสั่งเลยหายสั่งคืออะไรสั่งเมา
แอลกอฮอล์มันเสียดเลือดละ
<laughs> เออ ครับ ก็ว่าจะไม่ใส่น้ำมัน ดูขออนุญาตดูที่น้ำมันนะ
เดี๋ยวนี้มันจะไม่ได้เหรอ
ไม่รู้มัน
เขาก็ลง
ไปไหน เป็นไร ไม่หนาวจ้ะ เอาเหรอ คิดว่าโดนกักตัว ไอ้ฟูจะบังอยู่ใคร
นี่บอยเกาหลี เป็นไงบอยเกาหลีครับทริปนี้เป็นไงบ้างน้อง
สนุกมากครับ
สนุกมากเหรอ
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยเหรอครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิต
จะมาอีกไหม
มาอีกแน่นอนครับ
มีโอกาสเข้ามานะ
ครับผม
<laughs> บิดหูดับตับใบเว้ย ตอนนี้เราจอดครั้งที่สองครับ ตรงไหนวะเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวไปดูป้ายกัน ตอนนี้เราจอด ครั้งที่สอง อ๋อป้ายเวลคัม ยินดีต้อนรับ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนแป๊บนึง นี่ก็บรรยากาศก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อากาศดี อันนี้เป็นป่าต้นสนเนาะ ป่าต้นสนเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูก่อน เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้ ป่าในเมืองสถานีวิจัย พัฒนาบ่อแก้ว ป่าประชารัฐ บ่อแก้วภูป่าไม้ สถานีวน พัฒนาวิจัยบ่อแก้วครับ ตอนนี้เราจอดคันที่2แล้ว ตอนนี้เราจะไป เป้าหมายของเรากอเซโลไม่รู้จะถึงกี่โมง ประมาณ 4-5 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะหาซื้ออะไร ก่อนขึ้นไปก่อนนะครับก่อนขึ้นไปกิน ก่อนขึ้นไปสโลนี่ก็มอไซค์เยอะเลยครับ ไม่รู้รถอะไรนี่รถเขา แรงๆใหญ่ๆ แรงๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ รถเราครับนี่ครับ <laughs> ก็แรงครับ
เพราะสัมภาระฝากคนเดียว
ก็แรงอยู่นะเริ่มทอนน้ำหนักแล้วครับผมน้ำหนักคันนี้เริ่ม
ก็บอกแล้วว่าเนี่ยกระเป๋าไว้รถผมมาถูกต้องแล้วเพราะทำไมเอากระเป๋า
มาอยู่คันนี้แล้วครับ เริ่มมาอยู่คันนี้แล้วครับ
โอ้โห
เพ
เวียดนาม
ราะว่านี้มันซ้อนสองไง
โดนไล่ลงจากรถ
โอเค